หลวงปู่ศิลาเป็นใคร เก้ารู้จัก เจ้าของเหรียญเหนือดวง หนึ่งและสอง ที่โด่งดังในตอนนี้ จากใจศิษย์หลวงปู่ศิลา เปิดเผยว่าเมื่อก่อนไม่มีคนรู้จักหลวงปู่ศิลาเลย จนกระทั่งปัจจุบันหลวงปู่ศิลา กลายเป็นที่พึ่งของชาวพุทธอย่างสูง และอีกทั้งคำล่ำลือต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องการให้โชคลาภ และรวมถึงดารานักแสดง นักธุรกิจ นักการเมือง ย่องเข้าหาหลวงปู่ศิลา ขอพรกันอย่างเนืองแน่น วันนี้ผมจะพาไปรู้จักหลวงปู่ศิลา ที่เป็นที่ยอมรับ และไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหน ประชาชนจะเดินทางไปรอคอยมากกว่าหมื่นคนเลยทีเดียว เก้ารู้จักหลวงปู่ศิลาเป็นใคร ทำไมดัง หนึ่ง หลวงปู่ศิลาเกิดวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ที่จังหวัดสุรินทร์ และย้ายมาเติบโตที่จังหวัดร้อยเอ็ด สอง ชื่อแต่กำเนิด คือศิลานินจันทร์ และมีชื่อเล่นว่า บิน สาม หลวงปู่บวชครั้งแรก ปี สองพันห้าร้อยเก้า ตอนอายุย่าง ยี่สิบเอ็ด ปี และลาสิกขา ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เพื่อมาเป็นครูช่วยสอน และดูแลมารดาที่เจ็บป่วย แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง บวชครั้งที่สอง ตอนอายุ สามสิบสี่ ปี และลาสิกขา ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ด้วยเหตุมีญาติเพียงคนเดียว ป่วยด้วยโรค จากนั้น แปด เดือนถัดมา หลังจากญาติล่วงลับไปแล้ว หลวงปู่ได้บวชในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า อีกครั้ง และเป็นครั้งสุดท้ายจนมาถึงปัจจุบันนี้ หลวงปู่อายุ เจ็ดสิบเก้า ปีที่อยู่ในผ้าเหลือง สี่ หลวงปู่เคยเป็นศิษย์ของหลวงปู่ทองมา ถาวโร พระเกจิผู้เรืองวิทยาคมของร้อยเอ็ด ห้า หลวงปู่เชี่ยวชาญในเรื่องการขับไล่สิ่งอัปมงคล ผีสางต่างๆ หก ตะกรุดปลากระป๋อง โด่งดังมากที่สุด หลวงปู่ทำขึ้นเพื่อให้สุนัขที่ท่านรัก เนื่องจากสุนัขที่ค่อนข้างดื้อ ชอบไปกัดชาวบ้าน จึงโดนชาวบ้านเอาปืนมายิง แต่ตะกรุดที่ท่านทำขึ้นให้สุนัขที่ท่านรักนั้น ทำให้เกิดเหตุไม่คาดคิด ปืนยิงไม่ออกนั่นเอง เจ็ด เจ้าของเหรียญเหนือดวงหนึ่งและสอง เป็นเหรียญที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ที่หลวงปู่เสกกำกับด้วยคาถาหัวใจเศรษฐี เหมาะสำหรับคนที่ดวงตก ดวงไม่ดี ไม่มีโชค ตำนานเหรียญรุ่นเหนือดวง ปาฏิหาริย์มาจากหลวงปู่เคยแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ ที่มีรถกระบะ เสียหลักข้ามเลนจะชนเข้าอย่างจังกับรถที่หลวงปู่นั่งมา แต่ทางนี้คนขับยังมีสติที่หลบได้ทัน และทุกคนเชื่อว่า รอดตายครั้งนี้มาจากปาฏิหาริย์ของหลวงปู่นั่นเอง แปด ปัจจุบันหลวงปู่ศิลาสิริจันโท เป็นพระสงฆ์ชาวไทย และเป็นพระราชาคณะชั้นราช ปัจจุบันเป็นพระสังฆาธิการ ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส วัดพระธาตุหมื่นหิน ตำบลกุดป่าขาว อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ เก้า เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา หลวงปู่ศิลาได้ทำพิธีพุทธาภิเษก วัตถุมงคลรุ่นเหนือดวงสอง ซึ่งเป็นการต่อยอดจากเหรียญเหนือดวงหนึ่ง เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าตอนนี้หลวงปู่ศิลาจะเดินทางไปที่ไหน ประชาชนที่รักก็จะเดินทางไปรอทำบุญกับหลวงปู่ และไม่ลืมที่จะขอโชคลาภ ขอความสำเร็จ ราบรื่นในหน้าที่การงาน โดยในเพจหลวงปู่ศิลาสิริจันโท หรือคนใกล้ชิด เปิดเผยต่อว่า หลวงปู่จะไม่รับแขกในวันจันทร์ ถือเป็นวันพักผ่อนของหลวงปู่ แต่หากใครมีบุญสัมพันธ์ ในบางจันทร์อาจจะได้มีโอกาสเจอกับหลวงปู่ และในวันอื่นๆ สามารถมาได้ และหลวงปู่จะลงมาพูดคุยให้พร ในช่วงเช้าของทุกวันนั่นเอง